สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นตัวปีประมาณ 2010 นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นจอ Android ตรงรุ่น Built-in สามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับ เป็น รุ่นใหม่นะครับ สามารถเล่นได้ 2 แอปใน 1 หน้าจอนะครับ อันนี้เราแสดงผลผ่านจอหลังด้วยนะฮะ นี่ครับ จอหลังก็ยังคงแสดงผลเหมือนกับจอหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อด้านหน้าแบบใกล้ชิดเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูต่อด้านหน้าครับ ใกล้ชิดแบบนี้นะฮะ ตัว control พวงมาลัยนะครับ ยังคงเบาเสียงเร่งเสียงได้นะครับ นี่ฮะ ผ่าน control พวงมาลัยนะ ผมกดอยู่ที่นี่นะฮะ control พวงมาลัยยังใช้งานได้นะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องถอยนะฮะ มาดูนะฮะ เข้าเกียร์ถอย ภาพแสดงผลนะครับ ด้านนี้นะฮะ ส่วนด้านนี้ยังคงเป็น YouTube อยู่นะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกด Subscribe นะครับ โอเค ผมตัดกลับไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ สามารถปัดให้เต็มหน้าจอได้นะ โดยการเลื่อนมานะครับ เลื่อนฝั่งไหนนะครับ แอปฝั่งนั้นจะถูกปิดไปนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน10 RAM 2 ROM 32 นะครับ ดูหน้าตาของฟีเจอร์รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ นี่ฮะ ฟีเจอร์รุ่นใหม่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ การใช้งานนะครับ ในส่วนของ เดสก์ท็อปด้านหน้านะครับ เป็นแบบนี้ หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เล่นได้หลากหลายนะครับ ครบครันสำหรับจอ Android นะฮะ เชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot นะครับ โดยการเชื่อมต่อในการดึงลงมาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับไฟหน้าจอให้มีความสว่างนะสามารถลดความสว่าง เพิ่มความสว่างได้ ลดเสียง เพิ่มเสียงได้นะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพหน้าจอได้ รีเซ็ตเครื่องได้นะครับ ในส่วนของการเคลียร์ memory ตรงนี้ได้ด้วยอีกนะครับ โอ้โห เพียบเลยนะฮะ การแบ่งหน้าจอก็ทำไม่ยากครับ โดยการเปิดแอปขึ้นมาก่อนนะครับ สมมติเราเปิดแอป YouTube ขึ้นมานะครับ นี่การเชื่อมต่อสัญญาณนะครับบลูทูธแล้วก็โทรศัพท์เป็น Hotspot นะครับ หรือ Wi-Fi นั่นเองนะครับ สามารถสั่งเสียงได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนนี้เป็น YouTube นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ผมจะเปิด Map ด้วยนะฮะ อันนี้ Play Store ฮะ ขอเป็น Map แผนที่นะครับ นี่ฮะ แผนที่เป็น Google Map นะครับ แผนที่ที่มีในตัวนะครับ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดใน Play Store ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นแผนที่แบบออฟไลน์ก็ได้นะครับ หรือแผนที่อื่นๆที่เราถนัดใช้นะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวรถนะครับ สามารถที่จะต่อกล้องหลังจอเพดานและ control พวงมาลัยของเดิมตัวรถได้เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้นะ ให้เรากดปุ่มสี่เหลี่ยมนะฮะ ตรงนี้ฮะ ปุ่มสี่เหลี่ยมด้านบนนะฮะ ค้างไว้นะครับ สังเกตนะฮะ ใหม่นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ โอเคแล้วนะฮะ มาแบบนี้แล้วนะฮะ เมื่อมาแบบนี้ให้เรากดนะครับ เลือกแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ลากไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมเลือกมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับ พอได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น1แอปนะครับมาดูฝั่ง Equalizer แอปนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น Equalizer แอปในการแต่งเสียงนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android ติดรถนะครับใน Mitsubishi นะครับ ตัว Mitsubishi ตัวนี้เป็น Pajero Sport นะครับ ปีมา 2010 นะครับหรือตัวเก่านั่นเองนะครับ แบบนี้นะออกแบบตรงรุ่นนะครับ ดูนะฮะมีมาทั้งกรอบนะครับ แล้วก็ทางหน้าจอนะฮะระบบปลั๊ก นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจทักกันมาได้เลยนะครับ ใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ